สวัสดีครับ Bonjour เรียนภาษาฝรั่งเศสง่ายๆกับอาจารย์ต้นนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนการกระจายกริยาในกลุ่มที่สาม ซึ่งเป็นความท้าทายของคนเรียนภาษาฝรั่งเศสทุกคน กริยาในกลุ่มที่สาม ก็คือกริยาที่ลงท้ายด้วย R E เป็นหลักนะครับ แต่กริยาในกลุ่มนี้ก็ยังมีตัวที่ลงท้ายด้วย O E R E R และ E R อยู่ด้วยกริยาในกลุ่มนี้มีหลักเกณฑ์พอให้จับได้บ้าง แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว เราจะต้องพยายามจำเองครับ กลุ่มกริยาในกลุ่มที่สามนี้นะครับ ตัวที่สามารถใช้กฎได้ ก็อย่างเช่นกริยา rendre ที่แปลว่าส่งคืน กริยาในกลุ่ม rendre นี่นะครับ สามารถใช้วิธีตัด R E นะครับแล้วยกส่วนที่เหลือลงมา อย่างนี้ครับ แล้วจึงเติมหางเข้าไป ดังนี้ เห็นไหมครับ หางก็จะได้แก่ s s แล้วก็ไม่เติมอะไรเลย ons e z แล้วก็ ent ครับ เราก็ได้ je rends tu rends il elle rend nous rendons vous rendez il elle พหูพจน์ rende ซึ่งกริยาในกลุ่มเดียวกันนี้นะครับ ก็จะได้แก่ กริยา attendre เห็นไหมครับ จะมีลักษณะการกระจายคล้ายกัน เราจะได้ j'attends tu attends il elle attend nous attendons vous attendez ils attendent attendre แปลว่ารอคอยครับ แล้วก็จะมี dépendre ที่แปลว่าขึ้นอยู่กับ นี่ก็กระจายแบบเดียวกัน รวมถึง répandre ที่แปลว่าแผ่ขยาย ก็กระจายแบบเดียวกันครับ ทีนี้มันมีกริยาที่เหมือนเหมือนว่าจะลงท้ายเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้กระจายแบบเดียวกันเลยนะครับ กริยาที่ว่านี้ก็คือกริยาที่อยู่ในกลุ่ม prendre ถึงแม้ว่าจะลงท้ายด้วย dre เหมือนกัน แต่กระจายแต่การกระจายกริยานั้นไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะ sujet nous vous il elle พหูพจน์ครับ ในตอนต้น เรายังพอใช้หลักเกณฑ์เดียวกันได้ เห็นไหมครับ prendre ก็เป็น prends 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 แต่พอเป็น nous กลายเป็น prenons ไม่ใช่ prendons นะครับ หลายคนจะเข้าใจผิดตรงนี้ nous กริยา prendre เป็น prenons prenez แล้วก็ prennent ครับ ในเมื่อ prendre กระจายแบบนี้ comprendre ก็จะกระจายแบบเดียวกันครับ เพราะว่าลงท้ายเหมือนกัน comprends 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 comprenons comprenez comprennent comprendre แปลว่าเข้าใจ เราเคยรู้จักศัพท์ตัวนี้มาแล้ว Apprendre แปลว่าเรียน อันนี้ทุกคนก็รู้จักครับ ก็จะกระจายแบบเดียวกัน apprenons apprenez apprennent เห็นไหมครับ Surprendre ทำให้ประหลาดใจ ก็เช่นเดียวกันครับ surprenons surprenez surprennent นะครับ ทีนี้มันจะมีกริยาอีกบางกลุ่ม ซึ่งเป็นกลุ่มย่อยในกลุ่มที่สาม เราไม่สามารถใช้หลักเกณฑ์เดียวกันได้เลยนะอันนี้เราต้องใช้กฎอีกกฎหนึ่ง กฎนี้เรียกว่าท่องเท่านั้นที่ครองโลกครับ กริยาเหล่านั้น เราสามารถจับเป็นกลุ่มๆได้ เช่น กริยาในกลุ่ม venir เห็นไหมครับ ลงท้ายที่ er นะครับ แต่จัดไว้อยู่ในกลุ่มที่สาม กริยา venir เวลากระจายเห็นไหมครับ Je viens, tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent ในเมื่อ venir กระจายแบบนี้ devenir ก็จะกระจายแบบเดียวกัน devient, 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 devenons, devenez, deviennent Tenir ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันได้ครับ เพราะว่าแตกต่างจาก venir นิดเดียวเองเห็นไหมครับ การกระจายจึงออกมาเหมือนกัน Tiens, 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 tenons, tenez, tiennent ในเมื่อ tenir กระจายแบบนี้ soutenir ก็กระจายแบบเดียวกันครับ soutient, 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 soutenons, soutenez, soutiennent แล้วก็จะมีกริยาคู่หูสองตัวนี้นะครับ ที่ทุกคนต้องจำได้และกระจายให้ได้เลย pouvoir แล้วก็ vouloir pouvoir แปลว่าสามารถครับ vouloir แปลว่าต้องการ หลายคนจะพูดว่า vouloir c'est pouvoir ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ ทั้งคู่นี้กระจายคล้ายกันมากครับ Je peux, tu peux, il peut, nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent. Vouloir นะครับ Je veux, tu veux, il veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent นะครับ นอกจากนี้เรายังมีการมีมีกริยาตัวอื่นๆอีก ที่อย่างที่บอกครับ เราต้องใช้กฎท่องเท่านั้นที่ครองโลก เพราะแทบจะหากฎเกณฑ์ใดๆมาช่วยไม่ได้เลย ต้องอาศัยความเคยชินในการท่องจำนะครับ กริยาเหล่านั้นก็ได้แก่แบบ être กริยาขวัญใจของเรานะครับ Je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont แล้วก็ verbe avoir นี่ก็อีกหนึ่งขวัญใจเราครับ J'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont Boire ซึ่งแปลว่าดื่ม เราจะได้ je bois, tu bois, il boit, nous buvons, vous buvez, ils boivent. Croire ที่แปลว่าเชื่อ je crois, tu crois, il croit, nous croyons, vous croyez, ils croient. Devoir ที่แปลว่าต้อง เราจะได้ doit, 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 devons, devez, doivent. Savoir ที่แปลว่ารู้ je sais แปลว่าฉันรู้แล้ว เห็นไหมครับ je sais, je sais คนฝรั่งเศสพูดบ่อยนะครับ sais, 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 savons, savez, savent. Faire กริยาสารพัดประโยชน์ ตัวนี้ต้องแม่นนะครับ Je fais, tu fais, il a fait, nous faisons, vous faites, ils font. Dire ที่แปลว่าบอก Je dis, tu dis, il a dit, nous disons, vous dites, ils disent. Lire je lis, tu lis, il a lit, nous lisons, vous lisez, ils lisent. Voir ที่แปลว่าเห็น Vois, vois, voit, voyons, voyez, voir. Partir ที่แปลว่าไป จากไป Part, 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 partons, partez, partent. Résoudre แก้ไขปัญหา ตัวนี้กระจายแปลกมากครับ Résout, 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 résolvons, résolvez, résolvent. Plaire สร้างความพึงพอใจให้ เราได้ยินกริยาตัวนี้บ่อยนะครับ S'il vous plaît, s'il te plaît ไงครับ Plaît, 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 plaisons, plaisez, plaise. แล้วตัวสุดท้ายนี่คือขวัญใจเราครับ aller อยู่นี่เอง Je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. กริยาเหล่านี้ท่องเท่านั้นที่ครองโลกนะครับ นอกจากนี้ยังมีกริยาในกลุ่มที่สามตัวอื่นอีก ที่กระจายผิดแผกออกไป ผู้เรียนควรจะสนใจหาความรู้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ถ้าอยากเรียนไวยากรณ์ตัวอื่นๆ ก็แวะไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บงชูอาจารย์ต้น ดอท คอม ด้วยนะครับ สวัสดีครับ Au revoir.